วันนี้คุณขยับร่างกายแล้วหรือยังคะ เพื่อนๆได้ออกกำลังกายตอนเช้าหรือออกกำลังกายตอนเย็นกันหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ประโยชน์ของการออกกำลังกายไปฟังคุณหมอกันเลยไปเลย
ต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสามสิบนาที ข้อแนะนำพื้นฐานเนี่ยครึ่งชั่วโมง แต่ระดับที่ได้ประโยชน์คือต้องมีเหงื่อออก เหตุที่ต้องมีเหงื่อออกเพราะว่าเราจะต้องขับของเสียทิ้งทางทางต่อมเหงื่อ แล้วการที่เราเหงื่อออกเนี่ยเราจะเหนื่อยแล้วเราหอบหายใจ มันจะเป็นการล้าง ลมชายปอดเรา ข้อสำคัญที่สุดคือเราได้หมุนเวียนน้ำเหลือง น้ำเหลืองเนี่ยมันอยู่ น้ำเหลืองนี่คือน้ำเลือด ที่ออกมานอกหลอดเลือด แล้วเข้ามากำจัดเชื้อโรคกับในเนื้อเยื่อ เพราะว่าเซลล์มันไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดเชื้อโรคไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดมันอยู่ในเนื้อเยื่อ ร่างกายเราส่งหน่วยล่าสังหารออกมาจากหลอดเลือดคือออกมากับน้ำเหลือง ไอตัวที่ออกมาคือเม็ดเลือดขาวกับภูมิต้านทาน มันมามันก็มากำจัดเชื้อโรคกำจัดอยู่นอกหลอดเลือด แต่ปรากฏว่า ออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ถูกเรียกกลับคืนเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกาย ไอ้พวกน้ำเหลืองที่ออกอยู่เหนือ เหนือไหปลาร้าตรงนี้ไม่เป็นไรมันไหลกลับได้ฮะ น้ำเหลืองเนี่ยจะไหลคืนตัวเราตรง หลอดน้ำเหลืองข้างหลอดเลือดดำใหญ่สองข้างเนี่ย ถ้าเราจับดูมันจะเต้นอันนี้หลอดเลือดแดงชิดออกไปมันเป็นหลอดเลือดดำชิดออกไปทีเป็นหลอดน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นเราสามารถบริหารน้ำเหลืองได้ด้วยการออกกำลังกาย ถ้าเราไม่มีโอกาสออกกำลังกายนอนกลางคืน ให้หาหมอนสูงๆหนุน นะฮะปลายเท้าไว้สักอย่างน้อย ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเพื่อดึงน้ำเหลืองกลับจากส่วนล่างกลับเข้ามาที่หลอดเลือดตรงนี้ อันนี้จะได้ประโยชน์มากเลย หรือบางคน อยู่ในภาวะที่เคลื่อนไหวไม่ได้การนวดไล่น้ำเหลืองช่วยได้ช่วยสร้างภูมิต้านทานช่วยหมุนเวียนภูมิต้านทานกลับมา แต่ถ้าเรามีโอกาสออกกำลังกายมันได้โดยธรรมชาติอันนี้ง่าย อันนี้คือประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ ได้ขับของเสียได้หมุนเวียนน้ำเหลือง ทำให้ต่อมเหงื่อเราเปิด เพื่อช่วยให้ไตเราเบาลง ไม่ใช่อะไรอะไรปุ๊บก็ผ่านทางฉี่หมด ทั้งยาทั้งของเสียถ้าเหงื่อเราออกเนี่ยไตเราจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการออกกำลังกาย นอกจากนั้นมันยังทำให้เรามีความสุขด้วย มีสารเอนโดรฟินหลั่งนะครับ ภาวะจิตใจเราผ่อนคลาย ถ้าเราออกกำลังกายเรามีสมาธิจิตเราก็จะผ่อนคลายได้ด้วย ประโยชน์อีกสารพัดนะครับวันนี้เอาย่อๆสำหรับประโยชน์การออกกำลังกาย แต่ออกกำลังกายมาก อายุสั้นครับ เพราะอะไรครับเหมือนรถแท็กซี่ วิ่งทั้งวันไม่ได้หยุดเลยอันนี้เกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่ออกกำลังกายถูกต้องเนี่ย มันก็จะมีแต่ด้านบวกนะครับ